ทีมงาน W Korea ค่ะ เผยเบื้องหลังนะคะ ตอนที่ถ่ายทำงานกันค่ะ โอ้ พอเห็นแบบนะคะ แบบถ่ายรูปหมู่แบบนี้ค่ะ ทำให้รู้เลยนะคะว่าลิซ่านั้นตัวเล็กมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะหน้าของเธอค่ะ โอ้โหนะคะ ลองเทียบดูกับของคนอื่นๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ใบหน้านั้นเล็กมากๆเลยนะคะ กระจิ๊ดเดียวเองค่ะ ก็อันนี้ค่ะเขามาเผยเบื้องหลังนะคะ ตอนถ่ายทำงานค่ะ กับตอนที่เตรียมฉากกันนะคะ ก่อนที่จะถ่ายทำค่ะ คือตอนแรกก็ต้องบอกนะคะว่างงมากเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึงตรงไหนนะคะ เลยต้องไปเทียบไล่ดูค่ะ ถึงภาพต่างๆนะคะ ที่ลิซ่าเคยถ่ายเอาไว้นะคะ ถึงได้รู้ค่ะถึงบางอ้อนะว่าอ๋ออันนี้ค่ะก็คือพื้นนะคะที่ลิซ่านั่งอยู่นั่นเองนะคะแหมดูในนิตยสารนะก็แทบจะไม่ทันได้สังเกตเลยนะคะ จริงๆมันเป็นลายแบบนี้ค่ะ ต้องมีการเตรียมงานนะคะ มีการวาดกันก่อนนะคะ ถึงจะได้ผลงานออกมาแบบนี้ค่ะส่วนกระจกบานนี้นะคะ ก็แบบว่าเออก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะอยู่อยู่ส่วนไหนนะในปกนะคะ ก็ไปไล่ๆดูค่ะ ถึงได้รู้นะคะว่าก็คือรูปภาพนะคะที่น้องลิซ่าค่ะ ใช้แขนของเธอนะคะ เท้าทาบไปบนกระจกค่ะอ่ะแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เห็นทางทีมงานนะคะเขามาเผยเบื้องหลังการถ่ายทำ W Korea นะคะ ฉบับเดือนสิงหาคมค่ะ ที่ต้องบอกว่าก็โซเอาไปหมดทุกปกนั่นแหละค่ะก็เอามาอัปเดตนะคะ ข่าวสารแล้วกันเนาะ ก็เห็นทีมงานค่ะ เขาเอามาให้ดูนะคะ เรียกว่ากว่าจะได้ผลงานมาเนี่ย ก็ต้องมีการเตรียมงานกันนะคะ มีขั้นตอนกันพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า